คือคนก็คิดว่ายังไงคุณแม่ก็ผลักลงมาอยากให้เป็นแต่บางคนไปบอกว่าคุณแม่เป็นคนห้ามตกลงยังไงกันแน่
ครับ
การไม่มีคุณทักษิณอยู่บนเวทีหาเสียงไปเยี่ยมประชาชนอะไรอย่างเงี้ยมันบวกหรือลบกับพรรค
ครับ
ผมรู้สึกมันเป็นนโยบายง่ายๆเชิงประชานิยมทั้งนั้นเลย30 บาท20 บาทรถไฟฟ้าทำไมไม่มีนโยบายยากๆประเภทต้านคอร์รัปชันแก้รัฐธรรมนูญอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็คือเรื่องสงครามไทยเขมร
ครับผมครับ
ในฐานะที่เป็นนายกถ้าเกิดชนะเลือกตั้ง
ครับครับ
มองณวันนี้เนี่ย ถ้าอาจารย์เป็นนายกเนี่ยจะไม่ทำอะไรที่คุณอนุทินทำอยู่ตอนนี้ อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่กิติ
อาจารย์เคยมาชิมลางการเมืองลงเลือกตั้งอยู่ครั้งหนึ่ง
ครับผมครับครับ
นะ แต่ว่าพอเลือกตั้งมันโมฆะรอบนั้นอาจารย์ก็หายไปเลย
10 ปีที่แล้ว
ทำไมไม่เดินหน้าต่อคนเลยสงสัยว่ามีใครผลักลงมาหรือเปล่ารอบนี้
<laughs> รอบที่แล้วเนี่ยต้องเรียนพี่กิติว่าค่อนข้างที่จะฉับพลันเหมือนกันเพราะรอบที่แล้วเนี่ย
ครับ
ตรงๆคือ111กับ109เนี่ย
ครับ
ผสมผสานกันตรงนั้นพอดีแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเชียงใหม่เนี่ยเป็นเขตของที่คุณแม่เขาดูอยู่
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไม่มีคนที่เป็นคนที่นั่นเลยลงเนี่ยก็จะดูไม่ดีนะครับตรงนั้นน่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเนี่ยเข้าไปเพื่อเติมเต็มตรงนั้นแต่ถามว่าณขณะนั้นน่ะที่ลงสสเขตเนี่ยเราก็ยังมีความรู้สึกว่า ไม่ได้พร้อมขนาดตอนนี้นะครับตอนนี้เป็นอีกแบบหนึ่งพอมีโอกาสที่จะได้กลับไปทำในสิ่งที่เราเองคิดว่ามีความจำเป็นต้องทำผมเลือกที่จะกลับไปแต่ในขณะเดียวกันเราก็ทำงานขนานกับพรรคในการที่จะช่วยดูเรื่องนโยบายต่างๆมาโดยตลอด
ครับ คือคนก็คิดว่ายังไงคุณแม่ก็ผลักลงมาอยากให้เป็นแต่บางคนไปบอกว่าคุณแม่เป็นคนห้ามตกลงยังไงกันแน่
ผมมาพูดเอง
ครับ
คือเรื่องนี้ณ10 ปีที่แล้วเนี่ยอันนั้นเขาชวนจริง แต่ตอนนั้นบริบทการเมืองไทยไม่ได้เหมือนบริบทณปัจจุบัน
ครับ
ตอนนี้เขาก็มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่ในสิ่งที่เราทำ ก็ดีละ ก็สบายละเขาก็มองว่า ก็ไม่ได้อยากได้อะไรละแต่ในความเป็นจริงเนี่ยส่วนตัวของเราเองนะฮะเป็นสิ่งที่เราอาสาเข้ามาเองต่างหากเพราะว่า
ครับ
คนที่บอกว่าอย่าเลยเนี่ยก็คือเขา
<laughs> คือคุณแม่
<laughs> ใช่ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็คือว่า เราทำนโยบายมาอยู่แล้วคราวนี้เราก็คุยกับคนที่ทำงานต่างๆว่าเฮ้ยถ้าเรามีโอกาสแล้วเราออกมาไม่ได้สูญเสียนักวิจัยคนหนึ่งไปแต่เราทำนักวิจัยคนหนึ่งมารองรับเราไว้อยู่แล้ว ถ้ามีโอกาสก็น่าจะมา
อาจารย์เข้ามาเป็นแคนดิเดตของพรรคในยุคที่พรรคไม่ได้เฟื่องฟูเหมือนบางช่วง
ครับ ครับครับ
แม้กระทั่งแน่นอนว่าคงจะตัดคุณทักษิณออกจากสมการการหาเสียงรอบนี้
ครับ
การไม่มีคุณทักษิณอยู่บนเวทีหาเสียงไปเยี่ยมประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันบวกหรือลบกับพรรค
เรามองเรื่องแนวนโยบายเพื่อประชาชนและคนที่มาทำสามารถทำได้นะครับ
ครับ
อย่างแรกเลยเนี่ย ในวันแสดงวิสัยทัศน์ เราพูดกันถึงเรื่องเกี่ยวกับการสร้างเศรษฐกิจมูลค่าสูง ด้วยการใช้ฐานของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว อีกส่วนหนึ่งคือเราต้องไม่ลืมฐานราก เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เรามีพื้นฐานอยู่แล้วของที่พรรคนะครับเพราะฉะนั้นณปัจจุบันการขับเคลื่อนสามารถไปได้
ครับ
แต่หากจะมีคนช่วย หากจะมีคนคอยเสนอแนะ ไม่ติดขัดเรื่องนี้ครับ
แต่ว่า มันจะสูญเสียกับแฟนๆที่ชื่นชอบคุณทักษิณไหมครับเวลาสมัยก่อนเวลาไปไหนพ่อใหญ่ทักษิณยิ่งทางอีสานหรือทางจังหวัดเขาก็จะชื่นชอบผลงานเก่าๆ
ครับ
การไม่มีลงไปช่วยพรรคจะทำยังไงจะมีคนมาแทนในการลักษณะแบบนี้ไหมเช่นนายกอดีตนายกแพทองธารอะไรแบบนี้
ผมมองเป็นสองส่วนนะครับ
ครับ
ณปัจจุบันสิ่งที่เราต้องสื่อสารลงไปให้ประชาชนรู้เรื่องเนี่ยคือเขาจะได้อะไรจากนโยบายนะครับ ตรงนี้เป็นมิติหลักนะครับ อีกมิติหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับสสในพื้นที่นะครับ เรามีการพูดคุยกับสสในพื้นที่เรื่องหลักการทั้งหมดนะครับว่า 1 ก็คือเรื่องรากหญ้าแต่ 2 เราต้องมีการเล่าเรื่องวิสัยทัศน์ทั้งหมด ประเทศไทยคนไทยต้องรู้วิสัยทัศน์ของประเทศนะครับ และนี่คือสิ่งแรกเลยที่ผมพยายามจะสื่อสารตรงนี้ลงไป ในกรณีที่เข้ามาแล้วคะแนนนิยมสูงไม่สูงเนี่ยผมคิดว่าไม่เป็นไร เพราะว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ยเราก็มีความรู้สึกแล้วแหละว่า วันนี้หากได้โอกาสก็ขอลองไม่มีปัญหาหากประชาชนไม่เลือก เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ประชาชนเนี่ยจะตัดสินเรา หน้าที่ผมอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ทุกคนรู้จักมาก่อนหน้าที่ผมต้องลงพื้นที่เยอะๆเวทีดีเบตออกได้ไม่มีปัญหา
ครับ
เพลี่ยงพล้ำไม่เป็นไรกลับมาแก้ตัวใหม่นะครับ ซึ่งสิ่งนี้ผมมีความรู้สึกว่าการที่เราเปิดใจกับพี่น้องประชาชน การที่เราพยายามที่จะแสดงออกในสิ่งที่เราคิดเนี่ยเราทำทุกครั้งเราทำเดือน2เดือนเนี่ยมันโกหกไม่ได้นะครับ
ครับ
สิ่งนี้จะทำให้คนเนี่ยเข้าใจเรามากขึ้นครับ
อาจารย์ครับป้ายใหญ่ๆเนี่ย ยกเครื่องประเทศไทยเพื่อไทยทำได้ ผมดูแล้วนโยบาย สำหรับผมนะฮะผมรู้สึกมันเป็นนโยบายง่ายๆเชิงประชานิยมทั้งนั้นเลย
ครับ ครับครับ
โอดอสโอฟอสโอท็อป30 บาท20 บาทรถไฟฟ้า
ครับครับครับ
อะไรอย่างเงี้ย ทำไมไม่มีนโยบายยากๆประเภท ต้านคอร์รัปชัน
ครับ
แก้รัฐธรรมนูญอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับเรียนว่ามีครับทีนี้เวลาออกนโยบายเนี่ย
ฮะ
ออกมาเป็นล็อตครับอันนี้คือ
อ๋อนี่ล็อตแรก
อันนี้ล็อต pre ออกมาก่อนที่จะเปิดตัวนะฮะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำแต่ว่าถ้าเกิดพี่กิติดูในโครงของการแสดงวิสัยทัศน์เนี่ย
ครับ
ผมแบ่งเรื่องนี้เป็น4เรื่องหลักๆนะครับ เรื่องแรกเนี่ย หากวันนี้ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับพี่ สิ่งที่เราต้องทำก็คือบางคนเนี่ยคือสูญเสียโอกาสไปเลยเราจำเป็นต้องให้เขาฟื้นขึ้นมาเป็นฐานรากก่อน
ครับ
อย่างที่2คนที่ทำงานอยู่แล้วเราควรจะเพิ่ม productivity ให้เขาในทุกรูปแบบนะครับ
อืม
อย่างที่3ก็คือการหาโอกาสใหม่ๆ engine ใหม่ๆนะครับอย่างที่4นี่แหละเป็นสิ่งที่พี่กิติมองหาการที่เราจะฟื้นฟูเศรษฐกิจได้ความเชื่อมั่นต้องเกิดขึ้น
นั่นสิครับ
ความเชื่อมั่นเนี่ยมี2ส่วนก็คือเรื่องความมั่นคงนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ rules of law นะครับเรื่องเกี่ยวกับหลักนิติธรรม ทีนี้ผม อีกขาหนึ่งคือเรื่องของคนนะครับที่จะมารองรับเรื่องนี้ ผมพูดถึงเรื่องกระบวนการยุติธรรมแล้วก็หลักนิติธรรมนิดหนึ่งเพราะว่า ผมคิดว่าณปัจจุบันเรื่องนี้สำคัญมากครับ เรื่องนี้ความจริงเชื่อมโยงไปถึงเรื่องรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ เวลาคนเรามองเข้ามาเนี่ยจะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองแต่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องปากท้องด้วยซ้ำ
ครับ
การที่ประเทศอื่น จะไว้ใจที่จะมาเที่ยวในประเทศเราหรือแม้กระทั่งจะมาทำธุรกิจการค้ากับประเทศเราหรือเจรจาต่างๆเนี่ยเขาก็จะดูแม่แบบว่ารัฐธรรมนูญเราเนี่ยมาในยุคไหนมาในช่วงที่เป็นประชาธิปไตยหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นที่มาที่ไปของเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ยังยืนยันว่า หากมีโอกาส ถ้าประชาชนเนี่ย โหวตมาว่าให้แก้เรายินดีแก้ในสิ่งตรงนั้นครับ
เอาละเรื่อง วันเลือกตั้งสสเนี่ยจะมีคำถามประชามติแน่นอนประชาชนต้องการจะมีรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่
ครับ ครับครับ
ถ้า ประชาชนโหวตให้ผ่านนะครับ
ครับครับ
คราวนี้ สภายุคหน้าเนี่ยพรรคจะเอาอย่างไงแน่เพราะว่าพี่อ๋อยจตุรนต์ก็บอกลาออกจากประธานยุทธศาสตร์พรรคจะไปทำเรื่องประชามติ
ครับครับครับ
อย่างเดียวเลย
ครับครับ
แล้วพรรคจะรณรงค์เรื่องนี้ขนาดไหนเรื่องรัฐธรรมนูญเพราะว่าอย่าลืมว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ยุบสภารอบนี้นะ
ครับครับ เรื่องรัฐธรรมนูญนะฮะจุดยืนเราเนี่ยชัดเจนว่าเราเนี่ยสนับสนุนเรื่องระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ
ครับ
อันนี้ข้อหนึ่งหากมีโอกาสเราก็อยากจะแก้ทั้งฉบับนะครับโดยยกเว้นหมวด1หมวด2อันนี้ชัดเจน แต่หากจำเป็นต้องแก้เป็นรายมาตราก็ขอให้แก้ใน3ประเด็นหลักนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินนะครับเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับประเด็นของความเท่าเทียมนะครับซึ่ง3เรื่องนี้เราพยายามที่จะยึดโยงว่า แต่ละคนที่จะมาทำเรื่องนี้ก็พยายามที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเพื่อให้สามารถที่จะปรับแก้ตรงนี้ให้ได้ดีที่สุดครับ
อาจารย์มองอนาคตข้างหน้ายังไงเพราะว่า จะยกเครื่องประเทศไทยแต่ว่ามันเห็นเงาทะมึนอะไรบางอย่างอยู่ข้างหน้านะ
ครับครับ ครับครับ
ลำพังจะยื่นแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ไปไม่รอดมันก็เจอด่านสวด่านคนที่ไม่เอาด้วย
ครับครับ ครับครับ ครับครับ
พรรคจะทำยังไงต่อ
คือ เรื่องนี้ครับ ต้องเรียนพี่กิติว่าเราเลยเซตเป้าหมาย ของประเทศเนี่ยไว้ชัดเจนว่า เราอยากปรับประเทศเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจรายได้สูงนะครับผมเลยพยายามจะมององค์ประกอบนี้เป็นองค์ประกอบหลักเพราะว่าพรรคการเมืองที่มาก็คือมาเพื่อประชาชน
ครับ
สิ่งที่เราทำเมื่อกี้เราพูดถึงเกี่ยวกับหลักนิติธรรมนะครับซึ่งหลักนิติธรรมเนี่ยแน่นอนว่ารัฐธรรมนูญก็เป็นหนึ่งหลัก
ครับ
อีกหลักหนึ่งก็คือเรื่องการต่อต้านคอร์รัปชันเต็มรูปแบบนะครับตรงนี้เองอ่ะความจริงเราก็จำเป็นต้องทำเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจเราเนี่ยมันไปข้างหน้าได้ สิ่งที่ผมพยายามจะพูดเดี๋ยวผมจะกลับมาที่เรื่องคอร์รัปชันนิดหนึ่งนะสิ่งที่พยายามจะพูดคือ
อืม อืม
บางประเด็นมีความจำเป็นต้องทำ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเป้าหมายวันนี้ประชาชนปากท้องเป็นยังไงอันนี้เราพยายามทำขนานกันไปกับการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้ทุกคนเห็นความหวังว่า
ครับ
เราพยายามจะจับในเรื่อง vision สำคัญที่สุดแต่ในขณะเดียวกันสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราก็ยอมไม่ได้เราก็จะต้องทำรณรงค์ไปเรื่อยๆแต่สำคัญที่สุดคือการกลับมาฟังเสียงประชาชนเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเป็นจุดยืนทีนี้ผมมาแตะเรื่องคอร์รัปชันนิดหนึ่งเพราะว่า
เนี่ยนี่ผมก็จะถามพอดีเพราะว่า
ครับครับ
ผมกับอาจารย์เรียนอยู่หลักสูตรหลักนิติธรรมเพื่อการพัฒนาด้วยกันเนี่ยเห็นชัดเจนว่า
ครับผมครับครับ
หลังสุดดัชนี Rule of Law Index นี่นะฮะเรื่องคอร์รัปชันเราต่ำมาก
ครับ
แล้วก็มันเป็น
ครับครับ
ปัญหา
ครับครับ
ที่หลังสุดที่กกร.เขาก็จับมือกับ TIJ
ครับครับ
ว่าพรรคไหนไม่มีนโยบายต้านโกงไม่เลือก
ครับครับ
แล้วเขาทำนโยบายแคมเปญ Zero Corruption อะไรแบบนี้
ครับครับ
อาจารย์จะทำยังไงในฐานะนายก
ครับ
เพราะว่ามันพูดมันเป็นปัญหาจริง
ครับมีครับมีครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือเรื่องนี้ความจริงเราทำมาเบื้องต้นแล้วก็คือการนำระบบรัฐบาลดิจิทัลเนี่ยเข้ามาในทุกรูปแบบนะครับ
อืม
อันนี้อย่างแรกนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันการจะทำรัฐบาลดิจิทัลให้สำเร็จเนี่ยคือผมมาเคยทำมากับ
ครับ
ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะเห็นกระบวนการอยู่แล้วว่ามันมีกฎมันมีหลักต่างๆนะครับ กิโยตินได้ก็ทำแต่ในบางครั้งเนี่ยการไปทำตรงนั้นทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างยาก การทำระบบดิจิตอลเนี่ยจะทำให้คอมพิวเตอร์สามารถที่จะไล่ตามกฎต่างๆได้ถูกต้องแต่ประชาชนเนี่ยความจริงไม่จำเป็นต้องรู้ข้างใน
ครับ
แล้วสิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมคือเรื่องเกี่ยวกับเราเรียกว่า rule base นะครับก็คือว่าบางครั้งที่แทนที่จะต้องใช้ดุลเนี่ยใช้เป็นกฎเกณฑ์ไปที่เขาสามารถตัดสินใจให้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่หากเราทำตรงนี้ก็จะลดเรื่องเกี่ยวกับดุลพินิจการลดดุลพินิจก็ลดเรื่องของใต้โต๊ะเรื่องการทำ
อืม
e-procurement ต่างๆเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆให้ถูกต้องนะครับตรงนี้
อืม
ต้องทำให้ชัดเจนทีนี้สิ่งที่อยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือไม่ว่าเราจะทำดิจิทัลดีแค่ไหนการสร้างวัฒนธรรมต่อต้านคอร์รัปชันอันนี้สำคัญกว่านะครับปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าบางบริษัท พยายามต่อต้านต่อต้านต่อต้านแต่ถ้าคุณเป็นบริษัทหนึ่งที่ต่อต้านแล้วอยู่ท่ามกลางคนที่
นั่นสิครับ
ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นก็ไม่เกิดเหตุการณ์กระเพื่อมได้นะ
นี่คือสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้
ครับครับเพราะฉะนั้นเราก็จะร่วมมือกับองค์กรต่างๆนะครับที่ทำด้านนี้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะอยู่โดยลำพังนะครับเราพยายามจะทำเรื่องนี้แล้วก็สไลด์แสดงวิสัยทัศน์ผมเนี่ยถ้าพี่ไปซูมออกมาเนี่ยจะเห็นคำว่า
ครับ ครับ
Rule of Law Index นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราพยายามจะ
ครับ
benchmark คนที่พยายามที่จะคุยเมื่อกี้เราคุยกันเรื่อง OECD อะไรต่างๆเราก็เห็นแล้วแหละว่าการที่พวกเราเนี่ยไม่สามารถควบคุมบางอย่างในเรื่องนี้ได้อาจจะเป็นอุปสรรคให้เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มบางกลุ่มแล้วการเข้าไปอยู่ในกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยความจริงอาจจะเป็นผลดีทำให้ราคาสินค้าเกษตรต่างๆการนำเข้าส่งออกเนี่ยพวกนี้ดีขึ้นนะครับพวกนี้เราก็มีความจำเป็นที่ต้องทำขนานกันไปครับ
ครับ มาที่เรื่องร้อนอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์เพราะว่าอาจารย์จะต้องถูกถามทุกเวทีที่อาจารย์ไปก็คือเรื่องสงครามไทยเขมร
ครับครับ ครับผมครับ
ในฐานะที่เป็นนายกถ้าเกิดชนะเลือกตั้ง
ครับครับ
มองณวันนี้เนี่ย ถ้าอาจารย์เป็นนายกเนี่ยจะไม่ทำอะไรที่คุณอนุทินทำอยู่ตอนนี้
จะไม่ทำอะไรเหรอครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเนื่องจากผมคงไม่ได้ก้าวล่วงนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือหลักเกณฑ์นะครับ
ครับ
อธิปไตยเนี่ยมาที่1นะครับเราต้องมองเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องประชาชนนะครับไม่ให้เกิดความเดือดร้อนรวมถึงเรื่องของพี่น้องทหาร
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ยังไงก็ต้องยึดหลัก ขนานกันไปการทูตเดินทางคู่กับเรื่องเกี่ยวกับ การทหารนะครับตรงนี้ต้องไปด้วยกันแต่สิ่งที่ผมอยากเพิ่มนิดนึงคือเนื่องจากว่าณปัจจุบันเนี่ยต้องเคารพว่าพี่น้องทหารเนี่ยทำตามหลัก3ข้อถูกทุกประการก็คือเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนแล้วก็เรื่องกฎของ UN สิ่งนี้จำเป็นต้องตีแผ่ เพื่อที่จะทำให้โลกเนี่ยล้อมกัมพูชาโดยเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับและขนานกันไปคือการที่ ปราบปรามสแกมเมอร์ครบวงจร สิ่งที่เราทำตอนนี้ความจริงเกี่ยวเนื่องกันหากเราตัดวงเงินที่จะมาบำรุงตรงนี้ได้ด้วยการวิธีนะครับวิธี
ครับ
ก็คือ เรามีความจำเป็นต้องเป็นพี่ใหญ่ ในเรื่องนี้ให้ชัดเจนเนื่องจากว่าคนทั่วโลกเดือดร้อนเรื่องนี้แล้วเราเป็น center ที่มีสิทธิ์จัดการได้ทำไมเขาจะไม่มาร่วมกับเรา
แต่ปัญหาก็คือว่าการสู้รบเนี่ยมันเกิดขึ้นในยุคนายกแพทองธารใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเรื่องคลิปเสียง uncle อะไรพวกนี้ ผมคิดว่าจะพูดอยู่ทุกเวทีหาเสียงนับจากนี้ไป ซึ่งแน่นอนอาจารย์อาจจะรู้สึกรำคาญว่า มาย้ำอยู่เรื่องพวกนี้ และจะตอบคำถามให้เคลียร์ให้กับคนที่เขามาโจมตีเรื่องนี้ยังไงอาจารย์เพราะว่ามันแยกไม่ออกบางทีมันบอกว่าพรรคเพื่อไทยนี่แหละเป็นตัวที่ทำให้การสู้รบมันเกิดขึ้นมา
ตอนนี้ก็ทุกอย่างเห็นชัดเจนนะครับว่า เรื่องการสงครามชายแดนเนี่ยเกิดจากการที่เราปราบสแกมเมอร์
อืมครับครับ
ครบวงจรนะครับตอนนี้ทุกคนเห็นได้ชัดนะครับว่ายิ่งเราปราบสแกมเมอร์เนี่ยก็ยิ่งมีประเด็นเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่า ขณะนั้นไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาล ก็จะเกิดปัญหาเรื่องนี้แต่สิ่งที่เราพยายามที่จะทำก็คือการรักษาพี่น้องประชาชน
ครับ
ชีวิตพี่น้องประชาชนพี่น้องทหารให้มากที่สุดแล้วก็ปกป้องอธิปไตยครับ
อาจารย์ถ้าเทียบกับพรรคหลักๆคุณณัฐพงศ์คุณอนุทินอาจารย์แยกตัวเอง ออกมายังไงว่าเหนือกว่าคนอื่นๆที่เขาควรจะเลือกมาเป็นนายกอาจารย์ฮะ
เราชัดเจนในเรื่องที่เราจะทำ
ครับ
เราชัดเจนมากในเรื่องที่เราจะทำและเรารู้วิธีการที่เราจะทำให้สำเร็จนะครับ ผมไม่ได้เป็นคน เก่งกาจอะไรขนาดนั้น แต่เรารู้ว่าเราจะทำอะไร และเรามีส่วนร่วมที่จะทำตรงนี้ให้ชัดเจนและเราเห็นภาพชัดเจนว่าจะทำยังไง อีกสิ่งหนึ่งคือหากเราทำไม่ได้เรารู้ว่าเราจะชวนใครผมเรียนพี่กิติอย่างนี้ว่าพรรคการเมืองเนี่ย ทั้งพรรคมีไม่กี่คนหรอกฮะ รัฐบาลเนี่ย ทั้งกระทรวงเนี่ยมีคนเยอะกว่า แต่มากกว่านั้นคือประชาชน
ครับ
เราอาจจะมีคนที่มีโปรเจกต์อยู่แล้วดีๆเลยนะฮะอยู่ที่กระทรวงนี้ ทำไมไม่ให้โอกาสเขาทำบางโปรเจกต์ที่เขาฝันเขาอยากจะทำแล้วเกิดมันตรงกับสิ่งที่เราจะทำอ่ะเราไม่ต้องเป็นฮีโร่คนเดียวก็ได้
ครับ
เงินเขาขอมาอยู่แล้วตามระบบ พยายามที่จะสนับสนุนเขาไม่ต้องได้หน้าก็ได้ แต่วันนี้ถ้าประเทศไปได้ยังไงรัฐบาลเนี่ยเราก็ได้เปรียบอยู่แล้วโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เองผมมั่นใจ เพราะว่าผมคือคนคนหนึ่งที่เข้าสู่ระบบราชการผมเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยมหิดลมาโดยตลอด เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่เราทำบัญชีเราก็ทำเอง โครงการวิจัยเงิน1 บาทเราก็ทำแล้วเรารู้ว่าการส่งเป็นยังไง
ครับ
สุดท้ายผมเป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหิดล ผมรู้ว่าระบบงบประมาณเป็นยังไง เรารู้อยู่แล้วบางอย่างทำได้ไม่ได้
ครับ
ผมเห็นตลอดว่าสิ่งที่ทำจากข้างบนกับสิ่งที่วิ่งลงไปข้างล่าง ไม่มีใครหวังร้ายกับประเทศเลย เพียงแต่ว่าตรงนี้ทำยังไงให้มันขับเคลื่อนด้วยสายตาของคนข้างล่าง
ครับ ทีมเศรษฐาแพทองธาร อาจารย์ชัยเกษมยังไม่รอดเลย คราวนี้ทีมยศชนันสุริยะ จุลพันธ์ มันจะดีกว่าเก่ายังไงอาจารย์
เป็นตัวของเราเองครับที่
เป็นตัวเอง
เป็นตัวของตัวเองครับสิ่งที่สำคัญที่สุด
ครับ
เวลาเราจะไปขึ้นพูดบางที่อ่ะแล้วเราตื่นเต้นมาก ก็แสดงว่าเราไม่พร้อมในการเตรียมตัว การกลัวคือการที่มองไม่เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ผมใช้เวลาเรื่องนี้นานมากกับการที่เราอยู่กับนโยบายตรงนี้ ผมใช้เวลาในการเดินทางพูดคุยกับแต่ละคน เหมือนที่เป็นนักปราชญ์ของประเทศเนี่ย ผมใช้เวลาเรื่องนี้เยอะ ได้สนทนากับคนที่ไม่ได้อยู่ในมิติเดียวกันกับเรานะครับ ตัวนี้ผมมองเห็นว่า หลายสิ่งหลายอย่าง หากวันนี้นะครับ หากวันนี้ เรามองด้วยสายตาประชาชน และสื่อสารให้ประชาชนรู้ตลอดเวลาว่าเราทำอะไร เราสามารถที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยกลับมาช่วยเรานะครับ สิ่งที่ผ่านไปแล้ว ผมไม่พูดถึง แต่ผมมองเรื่องของการไปข้างหน้าว่าประเทศไทยเสียโอกาสมาเยอะพอสมควรผมพยายามที่จะ
ครับ
ทำการเมืองให้ดีที่สุด ผมพยายามอยากจะเป็นแรงบันดาลใจของหลาย ๆ คน ทุกคนบอกว่าผมเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ผมเคยทำงานมาก่อนพอสมควรนะครับ
ครับ
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากที่จะคะยั้นคะยอและเชิญชวนทุกคนว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคน การเมืองไม่ได้เป็นเรื่องของนักการเมือง การไม่มีประสบการณ์ทางการเมือง ไม่ใช่ข้อเสียเปรียบทางการเมือง แต่การที่มีใจและมองในเลนของประชาชนต่างหากคือสิ่งที่ทำได้ เพราะฉะนั้นหลังจากการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมมั่นใจมากว่าจะมีคนหลากหลายอาชีพยืนขึ้นมา แล้วบอกว่าเขาพร้อมที่จะทำแบบนี้
ครับ
เขามีความเก่งกาจที่ทำอย่างนี้ สามารถที่จะเข้ามาสู่การเมืองได้ และเราทำต้องให้กฎและระเบียบเนี่ย หรือเครื่องและทำให้มันเปลี่ยนแปลง เป็นที่ที่วันนี้ เกิดไม่มีนายกรัฐมนตรีประเทศไทยก็ยังสามารถที่จะไปข้างหน้าได้ด้วยระบบ
ครับ ขอให้สำเร็จครับอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ